โว้ยโว้ยโว้ยหลังจากที่ไปออกรายการ Super 100 นะครับผมชนะในรายการมานะได้ขอเงินสนับสนุนเป็นจำนวนเงิน 40,000 บาท วันนี้ได้โอกาสมามอบให้กับนักฟุตบอลตาบอดทีมชาติไทยนะ พอเรามาเนี่ยฟุตบอลมันจะมีเสียง นะด้วยความที่เขาแบบผมก็แปลกใจอยู่เหมือนกันว่าด้วยการที่ต้องมองไม่เห็นเลยอ่ะแล้วเขาจะส่งกันยังไงไปในทิศทางที่เขาจะต้องการจะไปยังไงสวัสดีครับ สวัสดีครับอาจารย์ประจักษ์อยู่เสื้อน้ำครับอาจารย์สวัสดีครับ ของทีมชาติเรานี่เป็นยังไงบ้างครับ
ทีมชาติไทย ranking ตัวนี้อันดับ 6 ของโลก ตกมา2อันดับเมื่อปีที่แล้วอันดับ 4 แต่ทีนี้เมื่อเราไม่ได้ไปพาราไง
อันดับ 6ของโลกนะ ครับ
จีนกับฝรั่งเศสแซงเราไป
อ๋ออันดับหนึ่งพวกอาร์เจนตินาที่ผมหาดูข้อมูล
ครับอันดับ 6 ของโลก บราซิล
บราซิล
ญี่ปุ่น จีนฝรั่งเศสไทยอยู่ในคลาสบอร์ดสนิทแต่บางทีอาจจะเห็นรางเส้นนิดนึง
ญี่ปุ่น 100% ก็เลยต้องใส่
แต่ว่าแข่งแล้วก็ต้องปิดตาเอาพลาสเตอร์ปิดตาอีกทีหนึ่ง
แล้วคือต้องมีคนโค้ชคอยบอกว่าทางไหนทางไหน
เวลาแข่ งจะมีโค้ชกลางอยู่คนหนึ่ง
ครับ
คอยบอก เส้นป่านี้ถึงเส้นป่านี้หรือนี่ที่นี่ เลยย่าเยอะเข้ามาดู
สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับที่ผ่านมาผมก็ได้มีโอกาสดูพี่ๆแข่งขันกันในนามทีมชาติอยู่แล้วแล้วดีใจแทนคนไทยทั้งประเทศครับได้เห็นพวกพี่เนี่ยทำหน้าที่เพื่อประเทศชาติคือผมก็เป็นนักฟุตบอลทีมชาติพวกพี่ก็ทำหน้าที่เพื่อชาติแต่ว่าความยากของที่พวกพี่ต้องผ่านอุปสรรคมันเยอะมากๆนะครับผมซึ่งผมไม่รู้ว่าจะเข้าใจความรู้สึกตรงนั้นได้ดีมากน้อยแค่ไหนอะไรเงี้ยแต่ผมรู้สึกว่าพวกพี่ทำในสิ่งที่แบบถ้าคนทั่วไปผมคิดว่าไม่สามารถทำแบบพวกพี่ได้อะไรเงี้ยคนไทยทั้งประเทศคอยเชียร์พวกพี่อยู่นะครับอยากจะนำเงินส่วนนี้ที่ผมได้อะผมอยากให้กับพี่นักกีฬาทีมชาติไทยชุดนี้ครับจะไม่ได้เป็นจำนวนเงินที่เยอะมากแต่ว่าก็มาให้ด้วยใจครับขอบคุณครับ
เชียร์ตั้งแต่อยู่เมืองทองจนไปเบลเยียมนะครับ
ขอบคุณครับ พี่เล่นเวท
เล่นเล่นบ้างนิดหน่อย
สุดยอดพี่แข็งแรงกว่าผมอีกอะ
ไม่จริงหรอก
ดูดิพี่โอ้โหตายแล้ว
นี่ไกด์
นี่นึง
ภาษาอิตาลีให้ลองฟังหน่อย
โอ้โห Buongiorno.
เอาเลย
ขอบคุณนะครับ อ๊บอ๊บอ๊บ keeper keeper โอเค ไว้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  ไว้ เฮ้ย ผมห้ามออกจากเขตนี้ใช่ไหม ผู้รักษาประตูก็จะมีกฎกติกาว่าเขาห้ามออกจากเส้นตรงนี้แล้วก็คือหลังจากที่พอเข้าไปทำแล้วครั้งหนึ่งเนี่ยเฮ้ยเราเริ่มที่จะต้องเรียนรู้ว่าเราไม่รู้หรอกว่าเขาจะยิงตอนไหนแต่ว่าเขาจะมีไกด์อยู่ข้างหลังผู้รักษาประตูเนี่ยของผู้เล่นของเขาเนี่ยว่าโอเคเราจะได้รู้ว่าเขาจะแตะออกทางไหนแล้วเขาจะยิงตอนไหนสำคัญคือต้องฟังคำพูดของไกด์ให้ออกคือไกด์เป็นฝั่งตรงข้ามเราอยู่แล้วแต่ต้องฟังออกว่าเขาต้องยิงตอนไหน โอเค ไม่เข้าแล้วมา สองคนสุดท้ายเบอร์7ตรงนู้นเป็นคนแข็งแรงแล้วก็ฝีมือดีมากเลยเมื่อกี้ พี่เขาบอกว่า ถ้าเทียบกับบราซิลเนี่ยพอๆกันเลยนะขวาพี่กองขวาพอพี่กองพอพี่กองขวา พี่กอง เดียวมีคนเดียวจับได้จับได้โอเคโอเคไม่ออกไม่
ขวา
ในนามตัวแทนของ นักกีฬาคนตาบอดนะครับนักฟุตบอลคนตาบอดก็ขอบคุณ พี่ตองที่มาเยี่ยมเยียนแล้วก็มาให้กำลังใจพวกเราแล้วก็
ครับ
เราก็จะทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดนะครับ เพื่อ ชื่อเสียงของประเทศไทยเรามีเป้าหมายเดียวกันก็คือ ทำชื่อเสียงให้กับประเทศชาตินะครับ
ครับ
ยังไงก็ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ